มาครับวันนี้เช้านี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์ นี่นะครับสำหรับโตโยต้าไมตี้คันนี้นะ ที่บอกว่าสีไม่ค่อยสวยก็คือเนี่ยครับที่มีแตกรายงานแต่ว่าไม่ผุนะครับรถไม่ได้ผุ นี่จอดแบบเย็นๆเลยนะครับนี่อากาศเย็นๆเลย ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นอ่า ตาเพชร ภาษีหกเก้า มาสตาร์ทดูเลยครับ ไม่ต้องเผาหัว ติดง่ายมาก พวงมาลัยเบามากนะครับ อันนี้มาเอารถจากบ้านเพื่อนนะครับ เพราะว่าเอาไปจอดอยู่ลานเนาะ จอดขายอยู่ลาน ขับดีนะครับรถ นิ่ม ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟท้ายออกหมดนะครับ